โอ้พี่น้องเอ้ย เอาลงมาทางนู้น เออ ไปกวนไปหน่อยมานอน พี่น้องลังหนึ่ง ปลายหยอดสุดดำๆก็ปลายนิ้วแล้วครับ ให้จะได้ขึ้นต้นสะเดาขึ้นต้นสะเดาต้นนี้แหละ ขึ้นไปเอา ลังหนึ่ง ไปเดี๋ยวเจอกันด้านบนครับพี่น้องสักครู่ โอเค ขึ้นต้นสะเดาเนี่ย ไป เนี่ย ขึ้นไปกิ่งนู่น เดี๋ยวเจอกันด้านบนครับผม โอเค ได้มาแล้ว สวยงาม
ทำสองลัง
อืม
มันแยกเป็นสองลัง
ลังงานให้มันแข็ง
โอ้พี่น้องเอ้ย เอาลงมาทางนู้น เออ ไปกวนไปหน่อยมานอน ใหญ่จริงพี่น้อง
อืม ขมคอกินสะเดา
อุ้ยไฟลุกไฟลุก
ไม่เหลือแล้ว
เออดับแล้ว ไม่ต้องเป่าหรอกลูก ไม่ต้องเป่า
นั่นแหละโม่สวย
ขมคอพี่น้อง
นั่นแหละพ่อพ่อไม่ต้องเป้า มันค่อยๆไป
อืมขมคอหวานเจี๊ยบ
ไม่ นั่นแหละ
พอดีเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่รังใหญ่ครับพี่น้องใหญ่มาก
มันยืน ยืนลำบาก ใหญ่ขับอยู่พี่น้อง
ไม่ต้องเป่าไฟสิลุก
หัวหน้ามันจะหมอแจกหรือวะ โอ้หัวหน้าแจกจริงเลย รีบหัวหน้าหมด กวนไม่ถึง กวนไม่ถึง
กินยัง
เออโอ้ สวยเลย
ขมคอ
ขาบาย ควันไปก่อน
หือ
โอ้พี่น้องเอ้ย โอ้โห ใจจริง
ขนาดหัวน้ำขาดเลยพี่น้อง
ใจจริงพี่น้อง
ไปรวมร่างหน่อยก่อนเด้อ ร้านนุ
อืม มา สองลังพี่น้อง มีนี่ลัง ตัวนี้กลุ่มอีกลัง เดี๋ยว จัดการกับลังไปก่อน ลังนี้ลังใหญ่ พอ
แม่ใหญ่ค่ะ
อืมเอา
ผมโผ
ไป ไว้โอเค ก็ออกมาหามิมครับพี่น้องออกมาหามิมก็พันโมพอดี มาเจอเจอของใหญ่ครับ เจอของใหญ่ครับพี่น้อง นี่ซูมไม่ได้หรอกครับแต่ว่าปฏิทายให้ถ่ายให้รับรับชมนี่ โอ้โหพี่น้องใจเราก็หัวน้ำแบบ หัวน้ำโอ้มากเลยครับ อยู่กิ่งเดิมครับ กิ่งเดิมว่าผมเคยมาเอาทีหนึ่งแล้วหลายปีแล้วสองสามปีแล้วอยู่กิ่งเดิม แต่ว่ารังนี้ใหญ่ใหญ่กว่าใหญ่กว่ากิ่งใหญ่กว่า รังเก่าอยู่ หนาจิเต็มพอดีครับพี่น้อง หัวน้ำใหญ่เลย โอเคพี่น้องเดี๋ยว ยังไงก็ต้อง พรุ่งนี้แหละครับพี่น้องเพราะว่าวันนี้ วันนี้มัน เดี๋ยวเอามิมก่อน ครับผมอันนี้มันอยู่ในสวนกัน มีรั้วลวดน้ำ แต่ว่าเจ้าของสวนนั้นผมรู้จักอยู่เดี๋ยวผมจะไปบอกแกไว้ครับผมไป ไปพานหมู มากับพานหมูครับ เดินมาเห็นพอดีพี่น้องเอออู้ ขนลุกเลยใหญ่จริงครับพี่น้องหัวน้ำบอกโอ้โหแน่นอนจริงพี่น้องไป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  ยังไงดีวะเดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวคอยปลูกพรุ่งนี้แหละครับคอยว่ากันพี่น้องเดี๋ยวพรุ่งนี้ไป ส่งคนกาโคราชกลับมาแล้วก็ เดี๋ยวคอยมาเอา อาจจะสายๆถึงเที่ยงบ่ายๆหรือยังไงก็คอยว่ากันอีกทีหนึ่งครับพี่น้องโอเคไป เดี๋ยวไปดูพึ่งมีมกันพึ่งพึ่งมีมกันเต็มตะกร้าเลยครับที่ไหนกลับบ้านเลย โอ้ยมันมัน นี่ครับพี่น้อง
ลุงจะไม่หัวหัวแต่ว่าแม่น
นี่พี่น้องเอ้ย เต็มตะกร้าแล้วไปจะได้กลับบ้านเดี๋ยวค่อยไปสรุปแต้มกันที่บ้านครับพี่น้องว่าได้สักแต้ม ได้คักอยู่ครับวันนี้มันอยู่ โอเค ไปเดินทางกลับบ้าน
น้ำครับพี่น้อง
อืม คักอยู่ ไหน
คักคัก
เอาไปตองออกร่อง เอาน่ะนี่ใบตองน่ะตำน่ะอันตำนู่นน่ะนู่นน่ะก็ในตะกร้าน่ะ
นะอ๋อ
นี่บ่ อือพี่น้องเลยมีแจงงามๆแจ่มๆเลย
หวานเจี๊ยบ อ่าอันอันนี้เอาออกก่อนได้ไหมพัน
สวยเลยเนี่ยพี่น้องเลย ได้เอานั่นแหละนี่นี่ อืม
โอ้โอ้หัวหน้าหัวหน้า
อืม
อืม
พี่น้องเลย โอ้เอ้า หัวหลุดเหรอ หัวหลุดหัวลุยเหรอ อืมมีตาราง เออนั่นแหละสวยงาม อืม
โอ้ย
อืม ไหน นั่นละสวย นั่น สวยแจ่ม หลังนี้เนี่ยโอ้ต้องประคบประงมอย่างแรงเลยพี่น้องเอ้ย สวยงามเลยดิวะ โอ้โห คันเทพ คันเทพเลยหลังนี้
ใหญ่มาก
คันเทพ นี่สวย โอ้โห
นี่อีกลังพี่น้องคันเทพ
แน่นอน นี่ก็คันเทพอีกลังหนึ่งอยู่ในตะกร้านี่เดี๋ยวอันนี้กำลังจัดระเบียบสังคมก่อน เดี๋ยวนี่เอาว่างว่างอันนี้นี่เธอนี่ อ่าเดี๋ยวรังมาติดติดกัน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นแหละ สวยรังมันจะติดกันพี่น้องเราต้องนี่ แล้วก็ นี่ พี่เบิ่มของเราจับสองทาง สวยปล่อยเลย อือหือเต็ม
นี่คัก
ว่างไม่ได้เอาเอาใบตองรองใบตองรองในกลางเลยนี่นี่นี่ใบตองนะเออ
ใหญ่ ลงไหม
โอ้โห รองหัวน้ำ รองหัวน้ำ นั่นแหละ ระวังมือ อือหือพี่น้องเลย นี่ข้างใต้อีกรังหนึ่ง โอ้โหพี่น้อง สุดๆวะนี่ แก้วไปเลย นี่รังหนึ่งตัวนี้เชิงเชิงออก รางเลยครับตัวหัวหนามพอได้อยู่นี่หัวหนามปิดตาอยู่ นี่ รังนี่
คักนะพี่น้อง
อ๋อคักเลยพี่น้องเลย แก้ว อือหือ
เจ้า
สุดยอดเลยพานโมวันนี้แน่นอน จัดแต่ นี่แม่ พี่น้องเอ้ย สวยไปพี่น้อง ไงก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้นะครับก็เดี๋ยวจะพาไปหาอยู่หากินทางไหนก็เดี๋ยวคอยติดตามกันอีกทีหนึงเลยครับพี่น้อง ไงก็ ฝากผลงานไว้ได้หาปลาไหลหาผึ่งทั่วๆไปนี่แหละ โอเคไปพานโมสวัสดีครับ
อุ้ย
สวัสดีครับผมไป สวยงาม เจ๋วแจ่มๆเลย